สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ที่เราจะสามารถนำลายวงจรที่เราสร้างเมื่อกี้ออกมาใช้งานได้นะครับ ในขั้นตอนที่แล้วก็สาธิตการทำลายทองแดงออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะนำออกไปใช้งานนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ถ้าหากใครปิดโปรแกรมออกไปแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ใน OrCAD Layout แล้วก็มาเปิดไฟล์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่เข้ามาอยู่ในที่เราเก็บข้อมูลก็ให้ไปเลือกหา ตรงที่เราเก็บข้อมูลมานะครับ ตัวนี้ของผมมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ให้เลือกไฟล์ที่ชื่อที่เราตั้งไว้นะครับ ของผมตั้งไว้ว่า test1 นะครับ .max นะครับผม ก็ให้ติ๊กหนึ่งครั้งแล้วก็ open ก็จะขึ้นมานะครับ เป็นที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อย อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามต้องการ แต่ว่าตอนนี้สาธิตการนำออกไปใช้งานก็คือจะนำออกไปพิมพ์นั่นเองครับ ก็ง่ายๆครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ เครื่องมือ Color Setting นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นแสดงแถบสีในแต่ละ layer ต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยครับตัวนี้ยาวเลยขยายใหญ่ดูนะครับ วิธีทำก็คือ drag เมาส์คลุมครับ คลุมทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายลบตรงแป้นพิมพ์เรานะครับ ให้มันไม่แสดงผลทั้งหมดนะครับ แล้วตัวที่เราต้องการก็คือเป็น layer bottom นะครับ ให้ติ๊กหนึ่งครั้งแล้วก็กดลบอีกที ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ ก็ปิดออก ก็จะแสดงลายวงจรที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ ก็จะแสดงเฉพาะลายวงจร แล้วก็เราจะสั่งพิมพ์ยังไง ก็เข้ามาที่ไฟล์ แล้วก็มาเลือกที่ print slash plot นะครับ ตอนนี้ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เรากำหนดค่าต่างๆ ก่อนที่เราจะพิมพ์นะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็น keep drill hole open ก็คือเราต้องการให้มันแสดงรูของขาอุปกรณ์ตรงหัวลายทองแดงนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการเราก็ติ๊ก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น front black and white ก็คือจะแสดงเฉพาะสีขาวและสีดำนั่นเอง ก็คือตัวลายทองแดงเราจะเป็นสีดำและพื้นหลังจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้เป็น mirror นะครับ mirror ก็คือกระจกนั่นเอง ปกติถ้าเราได้ลายวงจรที่เราจะทำเป็น ลงแผ่นเราก็ต้องไปถ่ายเอกสารกลับด้านอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ก่อนที่จะมารีด ลง ที่แผ่นปริ้นของเรา แต่ตัวนี้ เราสามารถสั่งให้มันปริ้นกลับด้านเลยครับ โดยติ๊กตรงที่ Mirror หนึ่งครั้ง แล้วก็ติ๊กโอเค นะครับ ตัวนี้ก็ จะ run มาที่ตรงเครื่องปริ้นของเราว่า เครื่องปริ้นที่เราติดตั้งไว้เป็นเครื่องอะไรก็เลือกตามนั้นเลยนะครับ ส่วนถ้าใครติดตั้ง โปรแกรมเสริมก็คือให้มันสร้างเป็นไฟล์ PDF ก็เลือกได้ตามนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็สั่งปริ้นเลยครับ แต่ตัวนี้ ผมไม่ได้สั่งปริ้นให้ดูนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ติดตั้งเครื่องปริ้นไว้สำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็ ถือว่าตัวนี้เสร็จสิ้นไปนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ถ้าหาก อาจจะมีใคร สงสัยว่าเผื่อผมไม่ได้ต้องการลายทองแดงล่ะ เผื่อต้องการ ตัวอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ ก็เข้ามาที่เดิมเลยครับ ตรง color setting นี่ครับ ก็ขยาย ตัวนี้เยอะมากๆเลยครับ แต่ละ layer ให้คุมทั้งหมดก่อนครับ คุมทั้งหมด คุมตัวนี้ก่อนนะครับ คุม default bottom แล้วก็เปลี่ยน ก็คือกดเครื่องหมายลบ ให้มันปิดทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าหากต้องการแค่ตัวอุปกรณ์ ให้มาเลือก ที่ตัวนี้นะครับ จำไว้ดีๆนะครับ คือ default edge stop ตัวนี้ครับ ให้ติ๊กหนึ่งครั้งแล้วก็ กดเครื่องหมายลบหนึ่งที มันจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ลองปิดออกดู นี่ครับ บางคนก็อยากได้เป็นอุปกรณ์ไปสกรีนใส่ข้างหลังแผ่นปริ้นใช่ไหมครับ ก็จะได้อย่างนี้มา ก็สามารถ นำออกไปใช้งานได้เหมือนกันครับ ก็เข้าไปสั่ง ไฟล์แล้วก็สั่งปริ้นเหมือนเดิมครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องติ๊ก Keep Drill Hole ก็ได้ครับ แล้วก็ไม่ต้อง ใส่ mirror นะครับ เพราะว่าไม่ต้องให้มันกลับด้าน ตัวนี้เราจะมองจากด้าน top อยู่แล้วครับ ก็เอาไปรีดใส่ ข้างหลังแผ่นปริ้นได้เลยนะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็สั่งปริ้นเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ ถ้าหากเราอยากให้มันกลับมาเหมือนเดิมก็ ง่ายๆครับ ก็คุมทั้งหมดแล้วก็กดเครื่องหมายลบ มันก็จะกลับมา ทั้งหมดนะครับ อย่างนี้ครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิม เป็นอันว่า เข้าใจนะครับผม ถือว่าเสร็จสิ้นในกระบวนการนี้การนำออกไปใช้งาน ก็หวังว่าพวกเราจะฝึกปฏิบัติกันบ่อยๆ จะได้ ใช้งานคล่องนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ การใช้งานใน OrCAD เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม